ไฟแห่งดวงดาวจะสถิตกับเรา
คลิปนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าเอลิเซียกันนะครับ ตัวนี้เป็นสายสมดุลนะธาตุมืด ก็ skill นะครับเป็นโจมตีปกติ เป็นโจมตีกายภาพนะครับ อัปเกรด skill เพิ่มเป็น ร้อยสามสิบ อันนี้ปกตินะเป้าเดี่ยว skill ที่หนึ่งนะครับจะเป็นแสงแห่งสวรรค์ เป้าหมู่ ห้า เป้านะครับ cooldown ค่อนข้างนานคือ ร้อยสี่ วินาที แล้วก็ damage จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังโจมตีกายภาพ ก็จะบอกได้เลยว่าโดยสเกลพลังแล้วเนี่ยนางไม่ใช่ตัว damage นั่นเองนะครับ ให้มาดูกันต่อนะ ตรงนี้จะมีความเสียหายความเสียหายตายตัว หรือว่า True Damage เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ อัปเกรดจะเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ตัวเนี้ยไม่ได้ช่วยอะไรในพวกการลุยด่านลุยหอนะครับ ตีพวกด่านต่างๆเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนางอะ damage แบบ True Damage เนี่ยจะค่อนข้างมีผลกับพวกที่เป็น arena พี วี พี ไม่ว่าจะเป็นสงครามเบ็ดเสร็จหรือว่า Guild War นะครับ ไอตัวนี้จะเป็นส่วนช่วยได้เล็กน้อย แล้วก็ในส่วนของ ซี ซี จะเป็นเป็นใบนะครับ เป็นใบก็คือไม่สามารถใช้ skill ได้แต่ยังโจมตีปกตินะ เคลื่อนไหวได้ตามปกติ อัตราติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติด สอง turn นะครับ ถัดมาจะเป็น skill ที่ สอง เป้าหมู่เหมือนกันนะครับ ห้า เป้า แสงดาวตก cooldown ก็นานเหมือนกันนะ ร้อยสี่ วิ damage ก็ยังคงไม่เยอะนะครับ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเป็น ร้อยสิบห้า อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ตัว damage ให้ดูความสามารถเสริมนะ จะเป็นการลด turn buff สอง turn อัตราติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดไปใช้กับพวกที่เป็นอมตะ turn นะครับ สามารถล้างได้เลย ถ้าเกิดมีอมตะสอง turn ก็คือตายไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามี Void Shield สอง turn ก็คือล้าง Void Shield ทิ้งได้เลย รวมไปถึงการล้าง buff แบบทั่วไปนะทั้งหมดเลยนะ ก็คือหายไปเลยนะครับ ตามจำนวน turn สอง turn สุดท้ายเลยนะครับ สามารถจัดการพวกที่เป็นต้านทาน ซี ซี นะทั่วประเภทไม่ว่าจะเป็น stun อัมพาตพวกต้าน ซี ซี มันจะเป็นชนิด turn นะครับ ถ้าเกิดโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีกสอง turn เช่นเดียวกันนะครับ ตัวที่ต้าน ซี ซี สูงที่สุดในปัจจุบันก็จะเป็นเจ้า Rudy ซี หก สามารถใช้ลด turn buff ในการล้างทิ้งได้เช่นกัน พอล้างเสร็จนะครับ สามารถต่อด้วย ซี ซี เพื่อให้ติดได้ตามปกติ แล้วก็ที่เด็ดสุดจะเป็นเรื่องของ debuff เพิ่มอัตราพลาดเป้านะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราติดนะ ต่อเนื่อง สาม turn ไอ้พวกอัตราติดพวกนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดไปเจอกับต้านทานผลที่มากกว่าค่าเข้าเป้าของเรานะครับ เราจะมีโอกาสในการตีติดนะครับลดน้อยลง อัตราพลาดเป้าจะทำให้ศัตรูตีวืดได้นะครับ ก็คือตั้งแต่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับความสามารถเพิ่มอัตราพลาดเป้าเนี่ยขออธิบายให้ลึกซึ้งนิดนึงก็คือว่าค่าพลาดเป้านะครับ เมื่อเปิดใช้งานตามอัตราพลาดเป้าของผู้โจมตีก็คือ เมื่อพลาดเป้าทำงานเนี่ยความเสียหายจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไม่สามารถติด critical ได้ด้วย นอกจากนี้นะครับจะไม่ติดผล debuff นั่นหมายความว่าประโยชน์ของมันก็คือ ถ้าเกิดศัตรูมีอัตราในการติดพลาดเป้าอยู่ในเวลาตีมาไม่ว่าจะโจมตีปกติหรือ skill เนี่ยจะเบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ติดคริจากนั้นก็คือถ้าเกิด skill นั้นนะครับมันมีประเภท debuff ซี ซี ใดๆนะ ก็จะไม่ติดแล้วด้วยนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็น debuff ที่ดีมากๆอันนึงนะครับ เพียงแต่ว่ามันค่อนข้างจะ อาร์ เอ็น จี นิดนึง ต่อไปจะเป็นการอัปเกรดนะครับ ขึ้นสู่ ซี หก เนี่ยก็คือลด turn buff จาก สอง turn เป็น สาม turn คิดว่าไม่จำเป็นนะ มูลค่าขนาดเนี้ย การเพิ่มลด turn buff แค่ หนึ่ง turn เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น passive นะครับ ลดป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตลอดเวลานะ ก็จะระดับเดียวกับ S เจ้าบิสกิต แล้วก็วานิซ่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดชนิดเดียวกันมันจะทับซ้อนกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเลือกใช้แยกกันนะในตัวละครประเภทเดียวกันนี้ ต่อไปก็คือสามารถสร้างโล่นะครับ ตั้งต้นตั้งแต่ battle นะ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์โจมตีกายภาพ สาม turn นะครับ อันนี้ทำงาน หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง รอบ ผมไป test มาแล้ว ก็คืออย่างหอคอยที่มี สาม phase เนี่ย เวลาเข้า phase ใหม่นะครับ มันจะทำงานอีกครั้งหนึ่ง เช่นเดียวกับเจ้าเบริก้า
แสงจันทมิน โปรดนำทางสู่สัจธรรม
เบริก้าเองก็เป็นกรอบประเภทที่ทำงาน หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง รอบนะครับ สาม phase ทำงาน สาม รอบ เพราะฉะนั้นด้วยความสามารถนี้ความสามารถเดียวนะครับ จึงเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากในหอนะ แล้วก็ เอช พี ต่ำกว่าครึ่งนึงครับ จะเป็นการสร้าง Void Shield สอง turn ก็คือพอใกล้ตายก็นั่นแหละ การ damage ทั้งหมดไม่มีผลนะครับ แล้วก็ทำงานครั้งเดียวนะอันนี้ สุดท้ายจะเป็นความสามารถที่ค่อนข้างดีที่สุดก็คือพันธมิตรทั้งหมดนะครับ จะทำการขจัด debuff สองผลเมื่อใช้ skill หนึ่งครั้ง หมายความว่าทั้งสอง skill เนี่ยมีความสามารถแฝงในการล้าง debuff ล้าง ซี ซี ทั้งหมดนั่นเอง ถือว่าดีมากๆ ล้าง dex อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ อัปเกรด skill ตัวที่เป็นลดป้องกันจะเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี สอง นะครับ ถือว่าจำเป็นระดับหนึ่งนะ ถ้าสำหรับคนที่ต้องการใช้งานแบบจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นไต่หอ หรือว่า พี วี พี ทุกประเภท ก็คือนอกจาก Void Shield นะครับ ตอนเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็จะมีการ heal อัตโนมัตินะครับ ให้ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เพราะฉะนั้นโดยค่าหลักแล้วที่ได้ทั้งเกราะแล้วก็ตัวที่เป็น heal เนี่ยก็แนะนำว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์จำเป็นเหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ในส่วนของ damage มากนัก อย่างที่บอกว่าตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีความสามารถในการ damage มากนัก คือพวก critical ตั้งต้นไม่มี damage cri ไม่มีนะครับ หรือว่าพวกจุดอ่อนเนี่ยไม่มี ข้อสังเกตว่าตัวละครตัวไหนนะครับใช้งานยังไงให้ดูที่ข้ามขีดจำกัดนะ ก็คือ ซี หนึ่ง ถึง ซี หก เนี่ย ให้ดูพวกค่า status หลักเนี่ย อย่างพวกตัวที่เป็นกึ่งกึ่ง damage เนี่ยจะมีโจมตีอยู่แล้ว อันนี้โจมตีหลักเพื่อใช้สร้างเกราะกับ heal นะ เช่นการที่ ซี ห้า กับ ซี หก นะครับมีโจมตี แต่ว่าระหว่างทางเนี่ย ซี สาม กับ ซี สี่ เนี่ยมันจะเป็นเห็นไหมเป็นการเพิ่ม เอช พี กับลดความเสียหาย ก็คือมันเน้นยืนในสนามให้นานที่สุดอะเพื่อล้าง debuff นะครับ แล้วก็แปะป้ายรวมไปถึงลด turn buff นั่นเอง ถ้าตัวละครตัวไหนเกมกำหนดให้เป็นตัว damage มักจะมีตรงเนี้ยเป็นถ้าเกิดไม่พวกเกี่ยวกับจุดอ่อนนะครับอัตรา cri ก็จะเป็น damage cri อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นโดย concept การใช้งานเอเลเซียนะครับก็คือเป็นตัวละครกึ่งกึ่ง damage แล้วก็ debuff นะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานของเอเลเซียนะครับจะคล้ายๆกับคังุระเลยก็คือเน้นยืนในสนามนะครับแล้วก็แปะ debuff ต่างๆ ฉะนั้นในแง่อุปกรณ์สวมใส่นะครับสิ่งที่ห้ามใส่เลยนะก็คือพวกตัว damage ไม่ว่าจะเป็นอัตรา cri นะครับหรือว่าพวก damage ใดๆนะไม่จำเป็นเลยเพราะตัวละครอย่างเอเซียบอกไปแล้วว่าแทบจะไม่มี damage ในสนามนะครับแล้วก็ damage เพียงอย่างเดียวที่ดูว่าพอจะใช้งานได้ก็คือ True Damage ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับค่าโจมตี ค่าโจมตีมีไว้อย่างเดียวนะครับเพื่อสร้างโล่แล้วก็ heal ถ้าเกิด ซี สอง เพราะฉะนั้นเซตที่แนะนำที่สุดสำหรับเอเซียที่เป็นตัว ล้าง debuff นะครับเป็นหลักเลยนะก็คือ เซตผู้ปรับสมดุลหรือว่าต้านผลนั่นเองนะครับก็คือถ้าใส่ สี่ ชิ้นเนี่ยจะมีต้านผล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ turn แรกนะครับจะต้านทาน ซี ซี ทุกประเภทนะครับทำให้นางเนี่ยเป็นตัวที่ถ้าเกิดใคร ซี ซี มานะครับในกรณีที่ speed เราน้อยกว่านะ ซี ซี มาปุ๊บเนี่ยแล้วนางนะครับก็คือไม่ติดในตาแรกเนี่ยนางสามารถใช้ skill นะครับในการล้างไม่ว่าจะเป็น skill ไหนก็ได้ทันที โดยชิ้นอาวุธนะครับจะใช้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อเน้นในเรื่องของการสร้างโล่มากขึ้นตอนเริ่มต้นแล้วก็ heal ได้ รวมไปถึงตัวนี้นะครับถ้าเกิดเป็นเกราะนะให้ใช้เป็นอัตราบล็อกหรือว่าลดเสียหายเพิ่มเติมให้นางนะครับยืนอยู่ในสนามให้ได้มากที่สุด ส่วนแหวนก็แนะนำเป็นพวกต้านผลก็ได้นะครับหรือไม่ก็เนี่ยพวกคืนชีพนะอย่างที่บอกคือเน้นให้นางยืนให้ได้นานที่สุดนะครับแล้วก็ต้าน ซี ซี ให้ได้ ซึ่งตัวละครอย่างเอลิเซียนะครับเป็นตัวละครที่จะต้องติด ซี ซี เป็นอันดับสุดท้ายในทีมนะเพราะว่าหน้าที่หลักคือล้าง debuff เพื่อน คอนเทนต์ที่เจ้าเอลิเซียลงได้นะครับก็จะเป็นหอคอยแล้วก็ด่านฝันร้ายได้ในบางช่วงนะพวกด่านที่มัน ซี ซี เยอะหรือไม่ก็พวก พี วี พี ทุกประเภทนะครับ Arena สงครามเบ็ดเสร็จ Guild War ไม่เหมาะกับคอนเทนต์ตีปราสาทนะครับแล้วก็พวกบอสเงานะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นรับ damage สามเป้ากับหนึ่งเป้า damage ของนางเป็นห้าเป้านะครับไม่สามารถตีได้สักตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวละครที่ตัวเกมบอกว่าอยู่ได้ทั้งทีมกายและทีมเวทนะครับตามคอนเซปต์ในหอคอยจะใช้งานนะครับในชั้นที่มี ซี ซี เยอะๆแล้วคุณไม่ต้องการเอาตัวที่ต้าน ซี ซี มาหลายตัวนะครับอย่างเช่นมีหินวานิสซ่ามีไฟช็อตของเนียมีน้ำแข็งของสไปซ์อะไรพวกนี้แม้กระทั่งไฟไหม้ราเชลคุณก็สามารถเอาตัวนางเข้ามาใส่ได้เลยแทนที่จะใส่ไป ซี ซี ไป สองถึงสาม ตัวนะครับเปลืองช่องอันนี้ผมก็จะใช้เป็นทีมที่เป็น Link Auto Heal แล้วก็เดสนะครับอาคิล่าเฮเลเนีย อาคิสแล้วก็ลูซี่นะครับมาช่วยล้างเสริมสองตัวนี้ก็ล้างได้นะแล้วก็มีเจ้าเอลิเซียนะครับล้างได้สอง skill แปะไปได้ลด turn buff ได้
ข้าจะแสดงสุดยอดวิชาดาบให้ดู อำนาจแห่งแสงจะลงทัณฑ์การทำลายล้าง
ก้าวแรกสู่ชัยชนะ
ก็พยายามเก็บพวก skill ล้างเอาไว้นะครับ
ได้เริ่มขึ้นณ บัดนี้
เอาไว้ล้างเพราะว่าเราไม่ได้ต้านซีซีไง
ลมแห่งทะเลทราย
ถ้าติดขึ้นมาก็ต้องเอาพวก skill ล้างนี่แหละมาล้างออก
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
แล้วก็ใช้เดสนะครับในการค่อยๆเก็บไป ถ้าติดอันเดียวก็ยังไม่ต้องล้างออกก็ได้
ไปซะ
แต่ถ้าติดเยอะๆอย่างเงี้ยขนาดเอเลเซียต้านผลเออเมื่อกี้ลืมให้ดูว่าต้านผลมันแปดสิบห้าเลยนะ ยังติดได้อะ
เติมน้ำมันเต็มถังเติมน้ำมันเต็มถังหมัด ขอเสียงหน่อย
แล้วก็อันนี้เป็นค่าพลาดเป้านะครับ จริงๆเป็นพวกล้างพวกที่เป็น debuff ของเจ้าราเชลก็ได้เช่นกันนะ
ดวงดาวเอ๋ย
เนี่ยคราวนี้ก็แปะพลาดเป้าไป
ยา บินไปเลยยา พบช่องโหว่ ตาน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  หา
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
ในชั้นนี้เอาเรื่องอยู่นะเพราะว่า ซี ซี มันเยอะเหลือเกินนี่ขนาดอย่างที่บอกอะต้านผลต้านค่อนข้างเยอะแล้วก็ยังติดเยอะอยู่
ลงนรกไปซะ
หา
ใช้นานะครับในการล้างน้ำแข็ง
พายุแห่งทะเลทราย
เอาไม่ต้องแล้วน้ำแข็งหายแล้วงั้นก็ใช้ติดใบ
ทั้งปวง
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดมิด พบช่องโหว่ จงจมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
เปลวเพลิงจงมอดไหม้แห่ง
จะบอกว่าในหอคอยในตัวละครประเภทที่ล้าง debuff ได้ค่อนข้างสำคัญมากนะ ถ้าคุณไม่ได้เอาตัวต้านซีซีเฉพาะมา
ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า เปลวเพลิง แห่ง นี้ หา เวลา ของฉัน
อ่านี้นะครับฟินิกมาก็ใช้ล้าง debuff นี้ได้ด้วยนะ มันทำให้ทำให้ตัวเราค่อนข้างบางลง
รวมเป็นหนึ่ง
แล้วก็ปรับแปะพลาดเป้าไปนะครับ ก็คือศัตรูจะตีเบาลงถ้ามันพลาดเป้าอะนะ ถ้าไม่พลาดเป้าก็เป็น damage ปกติแล้วแหละ
แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือ
แล้วก็ท่าของเฮเลเนียก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
จงคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
เยอะ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
หา
ด้วยอำนาจแห่งแสงข้าจะหยุดยั้งหายนะเชื่อ
อากิล่า ซี ศูนย์ นี่บอกเลยว่าชั้น สองร้อย กว่านี่คือตัวเริ่มรับ damage ไม่ไหวแล้ว
ระวังไป แสงคุณธรรมพิพากษา เยอะ
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
โลกสวรรค์ลุย
เชื่อ
จงมอดไหม เฮ้ย ยะ ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นนับบัดนี้
ทีเดียวก็พอ
ขอเสียงหน่อย
ล้มเหลว
ดอกไม้ไฟเริงระบำ เยอะ เยอะ ดวงดาวเอ๋ย พลัง เยอะ โป๊ของฉันบินได้นะจะบอกให้
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก เยื่อ
เติมน้ำมันเต็มถังเติมน้ำมันเต็มถังมัน แสงแห่งการพิทักษ์เฮีย
โอ้ย
ตาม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  ย่า พบช่องโหว่ เฮ้ย
ปีกแห่งความมืด
ก็ให้ดูการใช้งานประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอานามมาเป็นตัวเสริมอะ
แห่งให้ได้นี่
กรณีที่เจอกับ ซี ซี เยอะๆ ช่วยในการล้างก็ได้ ส่วนการใช้งานใน arena นะครับ เดี๋ยวให้ดูบางช่วงบางตอนแล้วกันนะครับ ที่เป็นแมตช์ชนะนะ ก็สำหรับเจ้าเอลิเซียนะครับ อันนี้ผมจะใช้กับทีมที่เป็นทีมเดสนะ
คว้าชัยชนะ
แล้วก็จะมีเจ้าคาม่านะครับ มายืนถึกเสริมลด damage แล้วก็ช่วย heal
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ย
นี่อย่างจังหวะนี้ถ้าเกิดสมมุติคุณโดนหินนะครับ
มื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ก็คือเนี่ยออก skill ของเจ้าเอลิเซียล้างได้แต่พอดีเมื่อกี้มันไม่ติดอยู่แล้วไง
ก้าวแรกสู่ชัยชนะ
เราจะสังเกตว่าถ้าพลาดเป้าทำให้ศัตรูตีเราเบาลงได้มันจะมี damage ที่เป็นสีเทาๆดำๆ
ได้เริ่มขึ้นณบัดนี้กว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ฉันจะฆ่าแก
พบช่องโหว่ อย่า ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
จริงจะบอกว่าทีมเดฟเป็นทีมที่เล่นได้นะครับใน arena เพียงแต่ว่ามันค่อนข้างจะ อาร์ เอ็น จี ไง ต้องไปคาดหวังให้ผลสำเร็จของตัวเดสมันทำงานแล้วก็
ทั้งสิ้น
ต้องยืนทน damage ให้ไหวอะ
กลายเป็นเถ้าถ่าน ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า ปีกแห่งความ
เราก็จะบอกว่าระดับความอึดของเจ้าเอลิเซียถือว่าค่อนข้างสูงนะ
จะลงทัณฑ์ความชั่ว
เพราะว่ามีโล่มาให้ตอนต้นพอเลือดต่ำกว่าครึ่งก็สร้าง Void Shield แล้วก็ผมใส่ตัวที่เป็นไอ้แหวนคืนชีพอีกชั้นหนึ่งไง
แสงคุณธรรมพิพากษา
เห็นไหมท่าใบก็ทำงานได้ดีนะ แต่นั่นแหละจะให้เด่นก็คือต้องใช้กับพวกที่มีรถตั้นผลอย่างเจ้าอากิล่าอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวนางอ่ะไม่จำเป็นต้องทำผลเข้าเป้าไง มันมีท่าเดียวที่เป็น ซี ซี ก็คือใบ เพราะงั้นตัวตัวนางถึงแม้จะเป็นตัว ซี ซี แบบนึงแต่ว่าไม่ต้องทำเซตหมอผีนะ
ดวงดาวเอ๋ยจงมอบพลัง
ที่เซต damage นี่ไม่ต้องจำเป็นไม่จำเป็นเลยเพราะว่านางแทบไม่มี damage ใน damage ของนางเห็นไหมน้อยมากๆก็คือเนี่ยประมาณหมื่นกว่า ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าเอลิเซียผมแนะนำให้ทุกคนนะครับมี ซี ศูนย์ ติดไว้แต่ว่าไม่จำเป็นต้อง ซี สอง ซี หก ก็ได้นะถือว่าใช้งานได้เพียงพอและอนาคตถ้าเกิดจะอัปเกรดขึ้นไปนะเพื่อใช้งานให้มันหลากหลายขึ้นก็สามารถทำได้ประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ